โทรศัพท์ไม่รองรับแอปเวอร์ชันเก่า เฮ้ยโอ้
ไปหนึ่ง
ไรเกินแปลงว่ะว่าทำไมทำแบบนี้วะ
ได้ยินยังไงดีเนี่ย
ดีแล้วโอ้เสี่ยเบิร์ดโอ้ทำไมเสี่ยเบิร์ดทำงี้วะ
เบิร์ดพา
ล้นอย่างแรง
อันนี้เสี่ยเบิร์ดหรือน้องเสี่ยเบิร์ดครับฮัลโหล
พวก
น้องเสียเลยน้อง
ฮัลโหลครับ
น้องเนี่ยเสียมันเปิดไมค์ไปแล้ว
ปาดคอดีกว่าว่ะพูดไม่ได้นะ
ไอ้เกิดด้วยแอดอาหา หนีครับหนีครับหนี
ชิวๆครับ
แบบนี้มันต้องโดนโปงลางนะครับ
ต้องโดนโปงลางครับอย่างนี้โปงลางโปงลางโปงลางอะไรเนี่ยพี่จ้างมา
เดี๋ยวจอบหล่น
พี่อ๋อพี่จ้างมา
พี่เสียเบิร์ดจ้างมา
โอ้โทษทีโทษทีเสี่ยเบิร์ดจ้างมาเก็บไว้เหรอเอ้ยเอ้ยอย่า
ปาดคออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าคิดเจ้าแค้นดิวะโอ้เองอะ
คนติดดาวคนติดดาวห้าแล้วครับต้องจัดการแล้ว
อีพี่จ้างมาก็มาทำงานไปนะทำงานไปทำงานไปเดี๋ยวเวลไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่เองด่านะเอาดูทำตัวนะเฮ้ย
แอดหนีเร็ว แอดเดอร์พาดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าครับอย่า โป่งลางโป่งลางโป่งลางเฮ้ยไปลงไปลง
เดี๋ยวได้ตายอ่ะ
น้าอูกินน้ำมันโอ้อะไรกันแค่นี้ไม่ได้ครับ
ปาดคอเขาอะ
คนกันเองโอ้อะไร ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ
ไงผมพาวาร์ปเท่ไหมไฮเปอร์สเปซ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า โอ้โห แม่งเอ้ยทำกูว่าทำไมน้องเสี่ยเบิร์ดนักเลงยังวะโอ้นักเลงเกินไม่พาไปเล่น Roblox ก็แบบนี้ฟังเสียงกุญแจดีกว่าวะ
ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดังบงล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 ัง
เพราะว่าจะเอาขยะไปเทว่าขี้เกียจไปวะ ไปก็ได้ปะแป๊บเดียวเอง มาแล้วนะไอเสี่ยเบิร์ดมันไปไหนวะไอเสี่ยเบิร์ดมันเก็บไว้อยู่ไหนวะต้องจัดนะต้องจัดนะแบบนี้นะมันต้องมีการแก้แค้นกันแล้ววะจริงๆมันปล่อยไปไม่ได้แล้วอย่างนี้นะ มันเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเกินมันเหลี่ยมเกินแทนที่มันจะปล่อยผมไปนะมันไม่ปล่อยนะเห็นทางลูกผู้ชายมันต้องมีตายมีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง แม่งตามว่ะ ทำไมไม่ตายวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไงกันโอ้มันไม่ตายวะ เอ้ยมันตัดไม้อยู่วะโอ้มันกำลังตัดไม้พอดีเสียบคอไม่เข้าไว้หนังเหนียวเนี่ยหนังเหนียวว่ะชิวๆกันไปนะอย่างนี้แหละไม่อยากติดคุกว่ะติดดาวแต่ไม่อยากติดคุกอ่ะมันก็เหมือน GTA San นั่นแหละนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย เรียบร้อยมันเกินไป เฮ้ยมันไม่ไปทำงานวะพี่มันจ้างให้มันมาทำงานมันไม่ทำงานนะไอ้นี่นะมันไล่ยิงผมนะโอ้ เป็นคนชอบคิดชอบแค้นเนี่ยจะไม่พาไปเล่น Roblox ก็ทีหลังพอแล้วไม่พาไปแล้วติดคุกหัวโตเลยกูติดคุกยาวๆพร้อมกับข้าวฟรีชิวๆสบายกันไปครับสบายใจกันไปแค่นี้แหละ
กินน้ำฟรีอาหารฟรี
แค่นี้แหละไม่อะไรมากชิวๆโอ้ คงจะไม่นะเอ้ย
มันทำอะไรกัน แม่งเอาเรื่องอีกแล้วแอดกูอันนั้นติดดาวให้ได้
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับเต้นทำไมครับเต้นทำไมเต้นทำไมครับติดคุกเพราะเองนะพี่ติดคุกเพราะเองนะสองรอบแล้วนะเอาไงครับเอาไงว่าจะชวนไปเล่น Roblox นะก่อนหน้านี้บอกไม่ทันนะ
เล่นเล่นแบบเล่นแบบตามเลยเดี๋ยวผมพาหนี
โอ้ไม่เอาดีกว่านะมันเหลี่ยมนะมันรอพิมพ์ตัวแข็งอยู่นะเองฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันให้พี่หน่อย
เอ้ยเล่นไปวะทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ให้ค่าจ้างนะ
โอ้โหเท่าไหร่เท่าไหร่
100,000เลยคุ้มคุ้มติดคุกก็คุ้ม
อุ้ยแสนหนึ่งเลย ตังมาตังมาก่อนตังมาก่อน เอามันหนีไปแล้ว
แอดผู้เก็บขวดขายจนรวยเฮ้ย มันต้องยึดมั่นใน ความสุจริตครับ นะคิดดีทำดีก็พอแล้ว
เอ้ยเอสได้มาวะ
เฮ้ย เฮ้ยเอมาป่ะ
เอสได้มา
เฮ้ยใครครับใครครับ เสี่ยเบิร์ดหรือน้องเสี่ยเบิร์ดครับนี่เอาอุ้ยกิมสันกิมสันพานี้หน่อยกิมสันเฮ้ย
แม่งเอาอีกแล้ว
เร็วเร็วเร็วพานี้หน่อยเร็วเร็วเร็วมันจะตามมาฆ่าเฮ้ยสัตว์เอ้ยเป็นไง
โอ้ โอ้อะไรวะ
เส้นทางลูกผู้ชายเป็นไงแก้แค้นได้แล้ว
มันไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องหนีแล้วเราต้องหนี
ชิวๆนะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยกิมสันไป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 โอ้แก้แค้นเด็กป.5 นะแบบเหลี่ยมนะ
ทำไปทั่ว
<laughs> มีเด็กป.5 เป็นศัตรูนะ <laughs> แต่มันไล่ฆ่าพี่นะพี่พอจะชวนมันไปเล่น Roblox มันไม่ฟังเลยนะ
แย่แล้ว
มันเอมาด้วยนะมันกินอะไรวะกรอบๆหมูกรอบวะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเลยกัดน้ำแข็งใส่ด้วยนะกูจะรอดไหมเนี่ยต้องรอดนะเองต้องพาพี่รอดให้ได้นะโอ้สบายใจแล้วอย่างนี้
แค่นี้นะไม่รอดก็ล่วง
เสียงกุญแจดังโป่งลาง
โผล่ไล่แล้ว
โป่งลางโป่งลางโป่งลาง <laughs> สบายใจชิวๆ
เสียงคนเขียดัง
<laughs> เต้นเต้น เฮ้ยระวังขี่ชนข้างบนนะ
ไม่กลัวครับไม่กลัวไม่ต้องกลัวครับขี่ชนก็เสียงใหม่แค่นี้แหละ
<laughs> ไม่ได้แล้ว
แอดก็ตายแค่นั้นเลย
<laughs> อย่าอย่าอย่า
เสียงคนเขียดัง
ชิวๆพี่ไปก่อนนะแล้วก็ลืมปิด stream แล้วก็ไปเปิดเพลงฟังชิวๆนั่ง หาอะไรดูติดลิขสิทธิ์ทีนี้
เออ
คลิปติดลิขสิทธิ์อีก เอาเฮ้ย ดาวหมดพอดีว่ะเฮ้ย อะไรวะอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะโอ้คนดวงมันจะดีทำไมกูกลายเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ยอ้าวทำไมกูกลายเป็น skin เนี่ยชิวชิว ชิวชิวครับต้องเปิดเพลงเอาแบบนี้ต้องเปิดเพลงแล้ว
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าจะ
แอดแอดฮัลโหลแอด
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลังเสียงกุญแจดัง
แอดไม่ได้ดวงนี้หรอกผมคำนวณไปหมดแล้ว
เสียงกุญแจดัง
เฮ้ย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 มันมาล้างแค้นแอดเนี่ย
มันได้นะ
เอาไง
กุญแจดัง
อ่าแม่งชักปืนแล้ว แม่งยิงกูแล้ว
มันได้นะ
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับแอดช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
เอาเฮ้ยเอา
เนี่ยดูดิมันลงกับแอดไม่ได้มันลงกับผมลงกับแอดไม่ได้มันลงกับผม
เดี๋ยวเบิร์ดมาทำงี้วะ เฮ้ยเอาฆ่าเขาไหมอ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดี
ไม่พาไปเล่น Roblox ก็แบบนี้ไม่พาไปเล่น Roblox อ้าวเหลี่ยมเตอร์ว่ามันเอาจนได้นะไปทำงานดีกว่าปะ เก็บเลเวลก่อน